สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออ
อ๋อสุเทพจะกลับ
มาลาหลวงปู่
ฟกกอกนะคะ
กลับพรุ่งนี้ครับ
สุเทพมาบอกแล้วนะคะ
กลับกลับกลับไปไหนนะครับ
ไปบุรีรัมย์ครับ
สุเทพจะ
ไป
โอ้ไปอยู่ไปอยู่
ลาแล้ว
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับอยู่บุรีรัมย์
อื ม
เขาว่าบุรีรัมย์ตำน้ำกินนะ
ตำน้ำกินโยกบาดาลไง
เออ โอ้ยกยกยก
เมื่อก่อน
อืม
ประดาน
เมื่อก่อนเขาเขาบุรีรัมย์ตำน้ำกินก็คือโยกโยกโยกน้ำ
โอ้ตำนานนี่เป็นแบบนี้เนาะ โอ
อ๋อ
โยกเสร็จแล้วไปลองกินแล้วก็มันก็
้
เออ
ดีด
โอ
โอ้มันเลยเป็นแบบนี้
้
มีแผลเป็นอยู่
นี่เอง
เหรอ
ที่คางใช่เลย
อ
โยกบาดาล
ื
ยกประดาน
ตำน้ำกิน
ม
โยกน้ำบาดาลมันคล้ายๆกับคกกระดก
อืม
เวลาฝรั่งมาเห็นโอ้เนี่ยมันก็ตำน้ำคกกระดกอะตำน้ำกิน
โอ
แล้วไป
โยกบาดาล
้
สุรินทร์กินน้ำตำนี่คืออะไร
เลยน้ำต่ำเลยสุเทพ
สวัสดีครับพี่
เอาแล้วแอน <laughs>
สุเทพครับ
สวัสดี
น้ำต่ำเลยน้ำต่
ครับก็ก็มาบอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมผมจะเข้ามา
อืมครับสุเทพก็จะ
โอ้บอกไว้
คิดถึงนะเพื่อนๆอยู่นี่มีแต่ความสุข
กลับบุรีรัมย์พรุ่งนี้
คิดถึงทุกที่คิดคิดถึงพวกแม่ก็คิดถึงสุเทพ
คิดถึง
นะ
แล้ว
ำอืม
ไม่
สนุกนะอยู่นี่จริงๆอ่ะไม่มีหรอกครับขี้ข้าขี้ข้อไม่มีครับอยู่นี่
อืม ตื่นขึ้นมาสุเทพไม่ได้บอกว่าสวัสดีแล้ว
ครับ
แมน
อืมคิดฮอดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมามาไหว้หลวงปู่อีกทีหนึ่ง
มา
อ
เช้า
องค์ปู่แล้วก็แจ้ง
ื
โอ้ต้องมา
แจ้งลุงป้า
ม
ถ่ายคลิปไม่ทันเด้อแม่
ทราบนะครับเนาะ
ก็มา
ออฟนี่
ถ่ายมาลามาลุงก็
ก็ ก็มาก็มาเที่ยวบ่อยๆ
มาลาองค์ปู่และสุเทพจะ
ครับ
มาเที่ยวบ่อยๆ
มาลาองค์ปู่พรุ่งนี้ เดินทางพรุ่งนี้บอก
ไปไหนชิดพรุ่งนี้
โอ
อ๋อไปกับไอ้ชิด
สุเทพจะลาแล้วนะคะ
ไม่ใช่ปากแปรไปส่งบ่
เมาเมาเมารถไป
เหมารถปากแปไปส่งที่
อ๋อหมอหมอ ถ้าเอาพ่อเย่เอาพ่อเย่ปากแปรเราไงเพิ่นเลือกไปพูดพร้อมอยู่เลยเด้อพ่อเย่ปากแปร
ที่บุรีรัมย์
ฝากพ่อเย่ปากแปรไปนั่
เจ้าว่าเหงาป่ะวะนี่
พี่น้อง
อะ โอ้ยบ่เหงาหรอกค่อยสบายหู
โอ้
พ่อเย่ปากแปรไปค่อยดีใจยาวๆเลย
อืม
ครับ
นะครับ
ไปโชคดีเด้อ
ถ้าพ่อเย่ปากแปรอยู่ตื่นซ้อมมานี่เพิ่นเอาแล้วไปสด
อาสุเทพ รักษาสุขภาพดีๆเด้
ครับ
อยู่กลางเฮีย
อ
ผมสวัสดีครับ
นกันนะเฮียนพี่น้องกันกลางยี่นี่
ฮักคือพี่คือน้องเด้อ
ครับ
เสียงเพิ่นนี่ดังเป็นเอกลักษณ์
ชอบแหละม้วนจริงม้วน
แม่ออฟกับพ่อเปาก็คิดถึงตลอดเด้อ
ครับคิดถึงแม่ออฟแหละ
อย่าลืมมาเที่ยวเดือนละครั้ง
ไปเจอเขาไป
ครับมาอยู่นาน
ถ้าอยากไปกกอกก็ไปเด้อ
ต่อครับ
ครับครับครับ
ถ้ามีโอกาส
ใช่เอานี่ไปนะแม่ เอานี่ไปเอาคนนั้นนะ
พี่แจ้งสุภารัตน์สวัสดีครับป้าวันมีแฟมิลี่นี้ท่านเลยนะครับ ครับครับ
อ๋อคุณสองเจ้า
นี่นะคะบรรยากาศค่ำๆก็สวยงามนะคะ ดูลมนะคะแบบสบายเลยค่ะนะคะ ตรงนี้คุณลุงก็ จะมุงหลังคาออกมาข้างๆนะคะเทเทปูนนะคะเทเทพื้นไว้น่าจะประมาณสักหกเมตรค่ะเดี๋ยวเอาไว้นั่งเนาะแล้วก็เอาไว้เก็บนะคะ ผลไม้จัดผลไม้ตรงมุมนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ นี่นะคะยามค่ำๆก็ เอฟ ซี แล้วก็นั่งนะคะ นั่งกินอะไรกันเย็นๆนะคะคุณอนุวัฒน์ก็นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็สามารถไปนั่งได้นะคะทุกมุม นี่แหละ ก็คุยกันสัพเพเฮระนะคะ แต่ละวันก็มีความสุขกัน ส่วนคุณลุงก็อยู่ทางด้านนู้นนะคะไม่รู้เพื่อนทำอะไรอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้ลุงยายออกมาเข้ามาข้างในเนาะ
นอนไก่แค่ก็ออกกันด้วยนี่
โอ้งอนไก่ก็เต็มแผ่นดินอยู่นี่
เป็นดอกแล้วนี่
ครับ ข่อยก็ว่ามันคือกัน
ขยายพันธุ์ง่าย
นอนไก่แค่
ว่าแม่นงอนไก่บ่เราเมื่อกี้ <laughs> ข่อยก็เว้าใส่คลิปว่างอน
อืม
นอนไก่แล้วนี่ดิ
ไก่คือกัน
แม่นอีหลีงอนไก่คือลุงว่าหั่นละ
ไก่แค่อันนี้
เพิ่นลืดอยู่เนาะเม็ดมันหล่นลง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุณลุง โอ้กดให้แน่น
บ่แห้งปานนั้นดอกกดยามแล้งอะเนาะ
<laughs>
ไม่ยามฝนนี่
นี่ฝนกำลังมาคุณลุง
ง่ายปุ๊บมื้ออื่นฮื้อฝนตกเฮ็ดได
แสดงว่าคุณลุงทำเสร็จก็คงฝนมาพอดี เออ ทำไอ้มุงหลังคาเสร็จก็คงจะมาพอดี
อยากไข่มาอยู่
อืมแรงกระดอเนาะมันจะบ้านก็ตายบด
อัน
ตายไปแล้วบ่
ก็ตายบดละลุง
ป้าปลูกหลายซั่น มันกระทบแรงนะ
เออกระทบแรง เขามีซอยไฟ
คันเขาว่าเห็นเขาว่าเด้
อืม
คันปลูกอันนาแล้งแบบนี้ต้องปลูกเหง้า
โอ้ย
มันสิบ่ตาย
เอาไว้ก็ตายคือเก้าละมันก็ถ้ามันแรงนานแบบนี้นะตายเบิด
ครับ อันนี้ทฤษฎีดอกปฏิบัติบ่เคย
อืมทุนมือลุงก็หยุ่มแต่ ไม่ได้เสื้อถุงไม้ถุงมือเพลอละมือปุ๊บนั่นนะ
อย่าว่าแต่มือ เกือบกระถอดออก
ซอยเบิดมือ
จักที่ใส่เกือบโอ้ยอยู่นี่มาโอ้
เอฟ ซี ไม่เข้าใจหรอกที่เราพูดกันเนาะภาษาพูไทย
ภาษาผู้ไทย
เต็มครับ
อืมคุณลุงไม่ใส่ถุงมือ เอฟ ซี มีอะไรก็หยิบจับไปหมดเลย ขยัน
เรือหลายบ่
หลายอยู่ครับ
มาแต่ไสหลายแต่ว่า
หลายอยู่ครับมัน
นี่ดาวเรืองก็ออกดอกแล้วเนาะแอตเตอร์
ครับ
งามอีหลีดอกมักใหญ่
แมนพอดีเลย
ต่อไปก็เราก็ค่อยๆร้อยที่นี่แหละเอาที่นี่ร้อยไปด้วย
ลดต้นทุน
ใช่ เดี๋ยวถ้าถ้ามันแบบออกดอกเยอะๆเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปทำที่ทุ่งนาของคุณลุงตรงนู้นก็มีที่ปลูก
อืม
ที่ตรงนู้นตรงสุดๆขอบนะแม่ไปดูอยู่ ทำเป็นทุ่งดอกดาวเรืองเลยทางทางด้านนู้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ เอาไว้เฮ็ดเป็นคันบักเบงเนาะ
ใช่เดี๋ยวรอให้ฝนลงก่อนเนาะตอนนี้ก็น้ำมันก็บ่ไหลน้ำสระเราก็จะแห้งแล้วได้
อืม
อืมเห็นเมื่อเช้าตื่นเช้าขึ้นมาหัวปลายุบยุบอยู่ <laughs> อืม
ขาดออกซิเจน คือน้ำมันลดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
น้ำมันเป็นสีเข้มคือมันมีเขาเรียกว่าแพลงก์ตอนพืช
โอ้
ที่มันมันเป็นอ่า
แผ่นต้น
หือเอาอะไรคุณลุง
แพลงก์ตอนพืชที่มันเป็นสีน้ำสีน้ำตาลอ่ะ
อืม
มันมันขึ้นเยอะเกินไป
โอ
พอตอนกลางคืน้มันจะไปดูอ่าแย่ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจน้
โอ ไม่น่าละเนาะปลาถึงได้แบบ
แย่งออกซิเจนปลา
แย่งคาร์บอนไดออกไซด์หรือแยกออกซิเจน
ออกซิเจนครับ
เออ
ตอนกลางคืน
เอาให้ดีนะเฮ้ย
อืม
แต่ว่าช่วงเช้าช่วงเช้าจะดีหน่อยคือมันมันช่วย
<laughs> อืม
ช่วยปลาอยู่แต่ว่าถ้าจะให้ดีคือเพิ่มน้ำเข้าไปให้มันมีออกซิเจนเพิ่ม
โอ้ อยากให้ฝนตกเนาะเราก็เดี๋ยวจะได้เพิ่มน้ำในสระ
ใช่
วันนี้นะคะมีแต่หนุ่มๆเด้อปลูกดอกไม้นะคะแอดชัยลุงพล
ให้ผมมาปลูกยังเป็นไหนอยู่
เบามืดบ่ลุงโอ้เดี๋ยวจะได้อ่านถูกถูกแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้บอกถูกเบามืดนะคะ
ผมก็บ่รู้จักชื่อเลา
เออ ถามบ่าวนุบอกว่าบาลิเตอร์บาลิอะไรนะ
นักก็ข่อยอีกว่าดิ
นักละบาริสตาบ่ บ่เลยแม่แห้งว่าบาลิเตอร์เลย เอฟ ซี เอ้ยบัดนี้ วันนั้นยิ่งถามบ่าวนุบอกว่ามีบาริสเตอร์สองคนใครเป็นบาริบาริต้านะบ่าวนุแม่ก็เลยขำก็ลุงพลกับบ่าวนุนี่เอง โอ้ยบัดนี้ถามเนี่ยบ่ถามแล้วเนาะ
ผมไม่ได้บอกครับนะ
มาเบลเลอร์ ก็จะปิดถนนแล้วไง อ๋อ ก็ไม่สวยไง เอาไว้ปลูกลายเลย
เหมาะมากนะคะเนาะ
ลงเรื่องขยายแล้วไม่ทำ
นี่ ไอเดียใหม่เนาะแอตเตอร์นี่
ครับผม
พญานาคตรงโอ้ทำไมจึงเหมาะมากขนาดนี้สวยมากจริง
ต่อไปน่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นอีกหลาย
ๆใช่แล้วก็มี
ๆอย่างครับเราต้องรอดูครับ
รั้วรอบขอบชิดเนาะเป็นเป็นระบบระเบียบนะคะ
ใช่
นี่ที่ทำใหม่ ไอเดียลุงโอ้สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ ที่ไหนสวยแล้วก็ปรับใหม่นะคะ อืม แต่คงจะอยู่ได้นานแล้วล่ะ ตรงนี้เหมาะสุดแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวก็ดอกอันนี้ออกมาอีกนี่นี่โอ้ดอกอีหยังก็พญาเสือโคร่งโอ้โห
แมน
ตรงทางเข้าพอดีเลย
ตอนนี้กำลังกำลังแตกยอด
ติดแล้วแม่ดูเพราะว่าตอนเอามาเพื่อนรูดใบออกเนาะ
ครับ อืม
แล้วใบมันก็เริ่มขึ้นแล้ว ถ้าอยากดูดอกจริงๆให้ไปดูตรงนั้นไม่เห็นดอกตอนนี้เต็มต้นอยู่นะ
อืม
ตรงทางกลับบ้านนะต้นเล็กๆเท่าแขนนี่
เออแมนแมนผมก็เห็นอยู่ครับ เป็นสีชมพูคืออันนั้นเลย
ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละของเขาออกดอก แต่ของเราย้ายมาใหม่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ครับ มันจะออกดอกช่วงฤดูผลัดใบ
ใช่
ครับผม
หลายอยู่ครับต้นหงอนไก่มันเอาไปอยู่
ออกดอกของเขาออกดอกแล้วโอ้ดอกใหญ่มากเนาะ
เต็มเลย ไอ้นั่นเหลืออยู่ประมาณสี่ต้นสามสี่ต้นนี่เหลือเป็นต้นหงอนไก่ครับ
อืม
หลาย
ไม่เป็นไรงอนไก่ก็เดี๋ยวถ้ามันไหนมันยังเดี๋ยวก็ถอนมาทางนี้ละ
นี่ครับ
องค์ปู่ใหญ่มาก
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ำนี้ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาให้สวยงามนะคะอันไหนที่ว่าสวยเราก็ช่วยกันปลูกนะคะเนี่ยคุณลุงปั๊บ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 ขอ
ร่วมด้วยช่วยกันครับจะได้เสร็จไวๆ
เอฟ ซี เร็วมาก นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ทางก่อน